สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti
วันนี้เรามาทำแบบเรียนสัตว์โลกผู้น่ารักกันนะคะเด็กๆ อ่านออกเสียงคำศัพท์พร้อมคุณครูและกากบาทนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ทู่จือ ทู่จือรูปไหนคะเด็กๆ เก่งที่สุดเลย ถูกต้องค่ะกระต่ายกากบาทเลยค่ะ ต่อไปข้อสองเลยนะคะเด็กๆ ชีจือ ชีจือรูปไหนคะเด็กๆ ใครรู้ยกมือขึ้นเลยค่ะ เก่งมากๆค่ะ แปลว่าสิงโตลูก กากบาทได้เลยนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะเด็กๆ เสี่ยง เสี่ยงคือตัวไหนเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ แปลว่าช้าง กากบาทเลยค่ะ ต่อไปข้อสี่นะลูก กวย กวยคือสัตว์ตัวไหนคะเด็กๆ ยกนิ้วโป้งให้คนเก่งเลย ถูกต้องแล้วค่ะ กวยแปลว่าเต่า ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ เมา เมาคือตัวไหนคะเด็กๆ เก่งที่สุดเลย ถูกต้องค่ะ กากบาทแมวเลยค่ะลูก หน้าต่อไปนะคะ ข้อหนึ่งเลย ช้างจิ่งลู่ ช้างจิ่งลู่คือตัวไหนเอ่ย ปรบมือให้คนเก่งเลยค่ะ แปลว่ายีราฟ ถูกต้องค่ะ กากบาทเลยค่ะ ข้อสองนะคะ ผางเซี่ย ผางเซี่ยคือตัวไหนคะเด็กๆ ถูกต้องลูก แปลว่าปู กากบาทเลยค่ะ ข้อสามเลยนะลูก หมาหยี่ หมาหยี่คือตัวไหนคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ แปลว่ามดลูก กากบาทได้เลยค่ะ ต่อไปข้อสี่นะคะ จู จูแปลว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ จูแปลว่าหมู กากบาทได้เลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ หนิว หนิวคือตัวไหนเอ่ย เก่งที่สุดเลย แปลว่าวัว กากบาทได้เลยค่ะ หน้าสุดท้ายเลยนะคะเด็กๆ ข้อหนึ่งเลยค่ะ โก โกแปลว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งที่สุดเลย กากบาทเลยค่ะ ข้อสองค่ะ อุ๋ย คือตัวไหนคะเด็กๆ ปรบมือให้คนเก่งเลยค่ะ แปลว่าปลา กากบาทได้เลย ต่อไปข้อสาม โห โห คือตัวไหนเอ่ย เก่งที่สุดเลย กากบาทได้เลยค่ะ แปลว่าลิง ต่อไปนะคะ ลู่ ลู่คือตัวไหนคะเด็กๆ ปรบมือให้คนเก่งเลยค่ะ แปลว่ากวางค่ะ กากบาทค่ะ สุดท้ายแล้ว หู หูคือตัวไหนคะเด็กๆ ปรบมือให้คนเก่งเลยค่ะ แปลว่าเสือค่ะ กากบาทค่ะ เหนื่อยจากการเรียนแล้ว เรามาร้องเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ
丑小鸭 ลูกเป็ดขี้เหร่
呱呱呱呱呱，丑小鸭呀，丑小鸭，腿儿短短，脚长大，长长脖子扁嘴巴，走起路来摇呀摇，爱到河边去玩耍。喉咙虽小，声音大，可是只会呱呱呱。呱呱呱呱呱，丑小鸭呀，丑小鸭，腿儿短短，脚长大，长长脖子扁嘴巴，走起路来摇呀摇，爱到河边去玩耍。喉咙虽小，声音大，可是只会呱呱呱。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ ใจเจียน